ส่วนหนึ่งเองหลักสูตรเนี้ยที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับโดยหลักการแล้ว หลายๆองค์กรที่ผมไปบรรยายอยู่นะครับก็จะมีหลายๆที่แต่งตั้งบุคลากรขึ้นมาเป็นผู้บริหารนะครับแต่ก็ยังไม่ ได้การพัฒนาก่อนหรือให้ knowledge ความรู้ก่อนในการพัฒนาบุคลากรโดยปกติเขาจะแบ่งออกเป็นประมาณ3เรื่อง1ก็คือ K 2คือ S 3คือ A KSA เนี่ยคืออะไรนะครับหลักการโดยทั่วไปแล้ว KSA ก็คือ K คือ knowledge ก็คือเวลาเราจะพัฒนาบุคลากรภายในองค์กรเนี่ย ต้องถามว่าเราจะพัฒนาด้านไหนนะครับ1เขามีความรู้ไหมถ้าเขาไม่มีความรู้เราก็เพิ่ม K เข้าไปก็คือ knowledge แต่ถ้าเขามีความรู้แต่เขาไม่เคยฝึกฝนหรือไม่มีทักษะ skill เนี่ยเราก็เพิ่ม S เข้าไปเพิ่มก็คือตัว S นะครับก็คือ skill ก็คือทักษะในเรื่องของการทำงาน เข้าไปนะครับจะเห็นว่าหลายๆองค์กรเนี่ย ความรู้ไม่มีนะครับแล้วก็ทักษะก็ไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างภายในองค์กรเองก็เลยเขาเรียกว่าอะไรการใช้คนแบบแต่งตั้งขึ้นมาแล้วแบบครูพักลักจำนะครับก็ยังไม่เคยอบรมพัฒนานะในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากเราพัฒนาความรู้แล้วพัฒนาในเรื่องของ skill หรือฝึก จัดฝึกทักษะ skill ต่างๆที่ถ้าในโรงงานจะเป็นพวก on the job training นะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราพัฒนาครบไป2ตัวแล้วแต่ทำไมผลการปฏิบัติงานยังไม่ดีนะครับเพราะอะไร ก็ต้องกลับมาดูเรื่องของ A ตัวสุดท้าย attribute หรือ attitude ตัวนี้ นะครับก็จะมาดูที่ตัวบุคคลว่าความรู้ความสามารถหรือพฤติกรรมของเขาเนี่ย attitude ทัศนคติเขาเนี่ยโอเคไหม1ความรู้มีแล้ว2มีทักษะมี skill แล้วแต่ทัศนคติกะต่อองค์กรไม่ดีเนี่ยผลงานก็ไม่ออกเห็นไหมฮะ มีความรู้แล้วมี skill มีทักษะแล้ว แต่ทำไมผลงานไม่ออกเพราะทัศนคติไม่ดี จ้างกู300นี่แต่ทำไมต้องทำ500อ่ะไม่ทำดีกว่า นะครับ ก็หรือทำไปเรื่อยๆนะครับ8 โมงเช้า5 โมงเย็นไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับอันนั้นก็แสดงว่าขึ้นอยู่กับ attitude ของเขาแหละถึงเราจะ add ความรู้ add skill เข้าไปเท่าไหร่ผลการปฏิบัติงานก็ยังแย่เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นเรา ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วเราควร แก้ไขปัญหาตรงไหนในการพัฒนาบุคลากรตรงตัวนี้นะครับใน3ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคนเราจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนา เริ่มต้นได้เนี่ยอันดับแรกเลยหนึ่งในเรื่องของ mindset mindset นี่ถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับทำไมถึงบอกว่า mindset สำคัญ เพราะคนเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ย ขึ้นอยู่กับความคิด ถ้าความคิดไม่เปลี่ยนเนี่ยพฤติกรรมก็ไม่เปลี่ยน ยังไงก็ไม่เปลี่ยนครับ อย่างเช่นแบบว่าถ้าเราบอกว่าเฮ้ยผมอะอยากเรียน ไม่อยากคือไม่เคยมีความคิดเลยว่าจะเรียนปริญญาตรีหรือปริญญาโทเนี่ย ถ้าความคิดไม่มีเนี่ย รับรองว่ายังไงก็ไม่ได้เรียน เพราะสมองจะไม่สั่งให้หานะให้ทำ เพราะสมองจะบอกว่า แค่นี้ คือไปสนใจเรื่องอื่นมันก็จะได้แต่เรื่องอื่น เห็นไหมครับบางคนไม่ได้เรียนอะไรมาไม่ได้จบอะไรมาแต่บางคนใช้เรื่องของการเขาเรียกว่าความอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นคืออะไรคือบางคนบอกว่าเฮ้ยผมอยากรู้เรื่องนี้อยากทำด้านนี้แต่ก็ไปศึกษาหาความรู้ภายใน โน้ตบุ๊กเองในคอมพิวเตอร์เองใน Google เองต่างๆจนกระทั่งเก่งกว่าคนที่เรียนด้วยซ้ำก็มีบางคนเรียนจบมาก็จริงแต่ไม่สามารถทำงานได้ก็เยอะนะครับอย่างคนจบไฟฟ้าเนี่ยบางคนจบ engineer ด้วยซ้ำแต่ยังเดินสายไฟไม่เป็นเลย ยังทำงานไม่เป็นเลยกับคนแบบไม่ได้จบอะไรมาเลยแต่เขาสามารถ พัฒนาตัวเองเพราะความอยากรู้อยากเห็นเพราะเวลาเขาต่อวงจรไฟฟ้าเดินสายไฟเดินนู้นเขารู้สึกมีความสุขชอบงานและพยายามอยากรู้ว่าคืออะไรแต่เห็นว่าหลังๆ เมืองไทยเราเองก็จะเกิดพวก DIY ค่อนข้างเยอะนะครับเกิดจากความรักความชอบแล้วก็เกิดเป็น skill นะครับเกิดเป็นทักษะขึ้นมาบางคนทำไปทำมากลายเป็นอาชีพนะครับเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับนั่นคือสิ่งที่ คนเราต้องเปลี่ยนนะครับคนเราต้องเริ่มจากทัศนคติก่อน attitude ความคิดต้องมาก่อนนะครับว่าเราชอบไหมเราทำงานไหมและหลายที่ที่ผมไปสอนเนี่ยผมก็จะพูดเสมอว่าจริงๆเมื่อเราทำงานเนี่ย ชีวิตกับการทำงานมัน balance กันหรือเปล่า มัน balance กันไหมมันไปด้วยกันไหม นะครับสิ่งนี้สำคัญอย่างเช่นบางคนบอกว่าอยากมาทำงาน เพื่ออะไร อยากได้เงินเดือนเฉยเพราะฉะนั้นเขาจะได้แค่เงินเดือนเขาก็จะไม่ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เรียนรู้เลยใน5ปี10ปีที่ผ่านมาที่อยู่ในองค์กร เขาก็จะ8โมงเช้า5โมงเย็นไม่ได้พัฒนาอะไร อยากได้แค่เงิน นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะได้แค่เงินแต่5ปีผ่านไป skill หรือทักษะเขาก็ยังเหมือนเดิม เพราะเขาไม่ได้พัฒนาอะไรเขาทำงานไปอย่างนั้นแหละแต่ถ้าบางคนทำงานด้วยเรียนรู้ด้วย แล้วก็พยายามเอาสิ่งที่ทำงานสิ่งที่เรียนรู้ในงานเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองไปพัฒนาตัวเอง ในบ้านในที่ทำงานนะครับสองอย่างเนี้ยมันไปด้วยกันถ้าเราบอกว่าเฮ้ยผมเอาแต่ครอบครัวเอาแต่บ้านไม่สนใจบริษัทเลยสุดท้ายเราก็จะเสียงานพอเสียงานเสร็จเป็นไงครับก็มีปัญหาครอบครัว เนี่ยสองอย่างนี้มันถึงไปด้วยกันเพราะฉะนั้น เรื่องของงานกับครอบครัวมันต้องไปด้วยกันนะครับบางทีเราสนใจแต่งานทำเช้ายันเย็นเลยเลิก4 ทุ่ม 5 ทุ่มดึกๆดื่นๆแต่ไม่ได้สนใจครอบครัวเลยสุดท้ายเราก็จะเสียครอบครัวไป เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้มันต้องไปพร้อมๆกันฉะนั้นผมจะสอนในหลักสูตรของหัวหน้างานค่อนข้างเยอะเรื่องนี้ในเรื่องของ work life balance นะครับ